สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะกลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์บายครูป้อม นะคะ เด็กๆค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยของ วิทยาศาสตร์น่ารู้กันอยู่นะคะ เด็กๆค่ะนะคะ เด็กๆค่ะครู ก็มี ใบงานนะคะ จะมา ประชาสัมพันธ์ให้เด็กๆนะคะ ได้ทำงานกันนะคะ ใบงานใบแรกค่ะ ใบนี้นะคะเด็กๆค่ะที่เด็กๆได้รับไปนะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ เป็นใบงานที่เราจะต้อง ประกวดแข่งขันความสวยงามกันค่ะเด็กๆค่ะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีใบงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ให้สวย สวยสวยสวยแล้วก็สวยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆส่งมาค่ะ ส่งรูปมาที่ครูป้อมได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะตัดสินว่าใครจะได้รับรางวัลในสัปดาห์นี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะทำให้สวยงามเลยนะคะ ลูกแล้วยังมีอีก หนึ่งเรื่องค่ะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือ เรื่องนี้ค่ะเด็กๆค่ะ เป็นสัปดาห์ห้องสมุดนะคะ ประกวด ระบายสีภาพสัปดาห์ห้องสมุดในระดับอนุบาล 1 และอนุบาล 2 นะคะ ของอนุบาล 1 อนุบาล 2 จะเป็นภาพนี้นะคะเด็กๆคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นงานประกวดแข่งขันเหมือนกันนะคะ เด็กๆค่ะทำให้สวยงามสวยสวยสวยแล้วก็สวยนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งภาพผลงานของตัวเองพร้อมกับตัวเองมาให้ครูป้อมนะคะครูป้อมจะเป็นคนตัดสินเองนะคะ งานนี้ว่าใครจะได้ที่1ที่2หรือที่3นักเรียนขาใบงานนี้นะคะจะมี รางวัลสำหรับคนที่ทำงานสวยงามด้วยนะคะ เด็กๆขามีประกาศนียบัตร1ใบ แล้วก็มีของรางวัลอีกลำดับที่1ก็จะได้ของชิ้นใหญ่ ลำดับที่2ก็จะชิ้นเล็กลงมาหน่อย และลำดับที่3ก็ชิ้นเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ เด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆอยากได้ที่1จะต้องทำยังไงทำให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะครูป้อมก็จะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะให้เด็กๆนะคะหยิบ ภาพนี้ขึ้นมาค่ะให้เด็กๆหยิบภาพนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะภาพนี้เป็นภาพ เฮลิคอปเตอร์นะคะลูกสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องอากาศใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาประดิษฐ์เฮลิคอปเตอร์โดยการใช้อากาศให้มันสามารถหมุนได้ค่ะใบพัดของมันจะสามารถหมุนได้นะคะเด็กๆคะถ้าเราพร้อมแล้วนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวครูป้อมขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะเด็กๆมีภาพเฮลิคอปเตอร์แล้วใช่ไหมคะแล้วเด็กๆก็ได้อันนี้ไปค่ะอันนี้คือลวดนะคะเป็นลวดเล็กๆลวดเย็บกระดาษเล็กๆนี่นะคะที่ครูป้อมแจกลงไปในซองนะคะซองเอกสารหยิบลวดขึ้นมาด้วยนะคะแล้วเด็กๆก็ใช้ สีค่ะใช้สีไม้แล้วก็ใช้ กาวลาเท็กซ์นะคะเด็กๆขาอีกหนึ่งอย่างนะคะลูกให้เด็กๆหาเลยค่ะครูป้อมไม่ได้ใส่ไว้ในซองให้ก็คือหลอดค่ะหลอดที่มันสามารถงอได้อะค่ะที่มันงอได้งอตรงปลายได้นะคะเด็กๆขา ให้เด็กๆหาหลอดมาหนึ่งอันด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะให้เด็กๆนะคะระบายสีค่ะระบายสีเฮลิคอปเตอร์ให้สวยงามเลยนะคะ กดสีเข้มๆได้เลยค่ะระบายสีเฮลิคอปเตอร์ของเราให้สวยงามเลยนะคะ ระบายขอบๆก่อนค่ะกดเข้มๆนะคะลูกกดเข้มๆได้เลยนะคะ แล้วผลงานของเราจะออกมาสวยงามนะคะลูก กดเข้มๆเลยค่ะ ระบายสีไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จนะคะเด็กๆก็ตัดได้เลยค่ะตัดก่อนอื่นนะคะเด็กๆขาเด็กๆตัดตรงนี้ออกก่อนนะคะตรงนี้ ตัดตรงใบพัดออกจากตัวเครื่องก่อนนะคะตัดแบบนี้ก่อนนะคะลูกแล้วเด็กๆก็ตัดตัวเครื่องได้เลยค่ะ เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้เส้นสีดำมากนะคะเหลือพื้นที่ไว้นิดนึง เดินกรรไกรตามเส้นสีดำนะคะแต่อย่าเข้าไปใกล้มากเกินนะคะ ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเด็กๆตัดตัวเครื่องเสร็จปุ๊บเด็กๆก็ตัดส่วนนี้ค่ะ ส่วนใบพัดนะคะ ส่วนใบพัด ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาประกอบกันนะคะเด็กๆค่ะ จะได้เป็นสองส่วนอย่างนี้นะคะ ก็คือส่วนใบพัดกับส่วนตัวเครื่องนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ นี่เลย เนี่ยค่ะ ลวดนะคะ เจาะลงไป ลวดเจาะลงไปที่ใบพัดเลยค่ะ เจาะแบบนี้ค่ะ เจาะแบบนี้นะคะ แล้วจะได้แบบนี้นะคะลูก แล้วก็ถ้าเด็กๆทำไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ เจาะลงไปที่หลอดอีกค่ะ เจาะลงไปที่หลอดนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูจะต้องหาตัวช่วยก่อนในการเจาะ เพราะว่าลวดมันจะอ่อนเกินไปค่ะ เจาะปึ๊บ เพื่อให้ลวดมันออกมา เราอาจจะต้องตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดตรงนี้ออกไปเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่จะได้แบบนี้แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาลวดเนี่ยพันไว้ได้ค่ะ ถ้ามันยาวเกินไปตัดออกได้เลย ชึบ ตัดออกไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆได้อย่างนี้ปุ๊บแล้ว นี่เลย จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ใบพัดมันจะอยู่ข้างบนหลอดนะคะ ลูกใบพัดจะอยู่บนหลอด แล้วคราวนี้เด็กๆก็ใช้กาวค่ะ ใช้กาว ทาบริเวณนี้นะคะ เด็กๆค่ะ ตรงนี้ นี่เลยค่ะ ทากาวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใช้ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยวางแปะลงไปเลยฟึบ วางแปะลงไปเลยแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็รอให้มันแห้งค่ะ รอให้มันแห้งนะคะ นี่ เฮลิคอปเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะคะ ให้มันแห้งก่อนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ วิธี การ เล่นนะคะ ก็คือเด็กๆจะใช้ปากเป่าตรง หลอดนี่ค่ะ แล้วใบพัดมันก็จะหมุนค่ะ ใบพัดมันก็จะหมุนแบบนี้นะคะ เป่า โดยการใช้อากาศในร่างกายของเราใช้ลมในร่างกายของเรานะคะ เป่าเพื่อให้ใบพัดมัน หมุนได้นะคะ เด็กๆค่ะนี่นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จปุ๊บเด็กๆส่งคลิปหรือส่งภาพ การทำผลงานของตัวเองเสร็จแล้วมาให้ครูป้อมดูด้วยนะคะ เด็กๆค่ะนี่ค่ะเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเราจะใช้นิ้วปั่นนี่ก็ได้นะคะ ใช้นิ้วหมุน นะคะ เด็กๆค่ะเสร็จแล้วส่งมาให้ครูป้อมดูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์กับเฮลิคอปเตอร์ของเราก็เสร็จลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ